โอ้ อ๋อ
เขาก็เลยพยายามทำสายพันธุ์มันว่าเอาด็อปเปอร์ผสมกาต้าให้มันได้แบบสูงด้วยเนื้อด้วย
เห็นไหมลูก
ไม่ได้ตัดขนมัน มันเป็นพันธุ์เนื้อครับ ขนพวกนี้มันก็จะไม่ยาวกว่านี้หรอก แต่ถ้ายาวนี้ก็จะเป็นสังกะตังแล้วเราก็ตัดทิ้งเฉย
อืม
ตัดทิ้งเฉย
นี่ไงตัวเล็กๆเพิ่งคลอดนะลูก
ถ้าเราไม่ตัดทิ้ง เดี๋ยวมันก็จะหล่นหล่นไปเป็นแผงแล้วก็งอกใหม่
อืม
หน้านี้ต้องเร่งเร่งน้ำหน่อย
เลี้ยงเฉย
ผมเจาะเพิ่มอีกบ่อหนึ่งน้ำกลัวน้ำไม่พอ
ๆอืม
อันนี้ อ่าโซลาร์เซลล์ครับ เนี่ยพ่อพันธุ์ดอปเปอร์มีสองตัว พ่อพันธุ์นี่มันห้าหมื่นกว่า
พ่อพันธุ์ ตัวหนึ่ง
ครับ แล้วเขาลดราคาให้เขาร้อนเงินเขาขายให้ซื้อมาสามหมื่นกว่าบาทสามหมื่นห้าหรือสามหมื่นแปดอาจจะไม่ได้ละ
อ๋อ อ๋อ ตัวพ่อพันธุ์
ครับมีพ่อพันธุ์อยู่สองตัว แต่ตัวหนึ่งมันจะเล็กตัวหนึ่งจะโต ตัวหนึ่งอายุยังน้อยกว่าอยู่ แล้วก็มีท้องอยู่เหลืออยู่มาสักสี่ห้าตัว
อืม เห็นไหมลูกโอ้โห
ไม่ไหวแน่ หญ้านี่ก็ตัดไม่ทัน แล้วตอนนี้ก็เลยอาศัยแบบกั้นให้มันลงกินทีละแปลงเอา จะได้ไม่ต้องเสียค่าแรงตัด
อ๋อ
แปลงหนึ่งก็อยู่ได้สามวันสี่วัน แต่ถ้าหน้า แต่ถ้าหน้าฝนนี่อยู่ได้เป็นอาทิตย์เพราะมันจะหนาเลยหญ้าหนาเป็นศอก
อืม
หน้าแล้งจะโตช้า เติมน้ำ
โยนไปให้มันลูก ตัวเล็กๆนะกำลังน่ารัก
ไม่มีโรคไม่มีภัย โรคก็ก็มีครับแต่ไม่เยอะ เหมือนวัวใช่ไหมครับ ครับไม่ไม่ไม่เยอะไม่เยอะขนาดวัว แล้วก็ ที่ดีอย่างหนึ่งคือมันกินน้อย อืม กินน้อยดูแลง่าย จับ
อืม
จับทำวัคซงวัคซีน จับฉีด
ไอ้ไม่เอาไม่เอา
ฉีดวิตามงวิตามินอะไรมันง่าย
ไปทำมันลูก
มันตกใจมันวิ่งหนีเลย
กว่า
มันจะไม่มาใกล้
ถ้าวัวนี่เราต้องจับเข้าทรง
น่ะ
ไหนแล้ว
ชื่อนำโชคด้วยหนูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอตัวผู้เนี่ย ตัวผู้ใหญ่เมื่อกี้ตัวพ่อพันธุ์เนี่ยมันจะชอบมุดออกมา
ค่ะ เอา
แล้วก็ไปเดินเล่นกับเราไปเวลาเรากินข้าวไปคอยแย่งสำรับแย่งอะไร
ค่ะดื้อ <laughs>
เอาเร็ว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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เร็วเร็วเร็ว
ตัวนี้หน้ามันน่ารักดีนะนี่ มีสีน้ำตาลสีขาว กินต้นกล้วย นั่นลูกนะอืม อืม กินอย่างอร่อยอร่อยเลย สู้ค่ะ
มีตัวเล็กตัวเล็กนะเห็นไหม
คนพี่นะสู้ สู้ร้อนนะคนพี่นะ คนน้องนี่คุณหนู
อ่า พอ พอไอตัวนั้นจะทับไอตัวเล็กจะทับไอตัวใหญ่จะกันไว้กันไว้ไม่ให้มันห่วงเขา
อ่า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  อ่า
เพราะมันอายุมากกว่าไงมันโตกว่า
ค่ะ มาใกล้แล้วลูก โอ้โห หันมาแล้วแล้ว โอ้โห
เข้าไปไหมล่ะ เข้าไปไหม นี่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 นำโชค ชอบห่วงเขาไม่ค่อยตามห่วงเขา ให้นำโชค
ค่ะ
มันเป็น Dorper Blackhead มันจะเตี้ยล่ำ
อืม <laughs> เอา ยื่นให้มันกินเหรอลูก ข้าวใหม่เขากลัว พี่หอมก็เคยให้แล้วไงลูก เออ นี่
ไอ้ที่เขาเอาลูกมันมาแล้วให้เราป้อนนมมันน่ะนั่นแหละเราช่วยเขาเลี้ยงพอดีเลยเพราะปกติก็ต้องให้มันอยู่แล้ว
ค่ะ เออ อ๋อ ค่ะ
แม่ไม่ให้กิน
อืม บายบาย ที่นาทำให้ตรงที่นามันสบายมันไม่ต้อง ไถแล้วเนาะ ไม่ต้องตัดอะไรเยอะแยะ อากาศถ่ายเท
หน้าหนาวก็ไม่ต้องห่วงอะไรแต่ผมว่าหน้าร้อนอย่างนี้จะ
เออ หน้า หน้าร้อนต้องแบบ รดน้ำหญ้าเนี่ย ให้มันกินแบบเขาปลูกหญ้าไว้ให้มัน แล้วก็ปล่อยให้มันลงทีละแปลง
ผมคิดว่า